สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฉลิมศรีนะคะเมียไปไหนอ่ะ
ฉันหิว เมย่าไม่อยู่วันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ฉันมาแทน
มันก็จะไม่ครบรายการเราไงแบบเมียฝรั่งกินไปเทยหลัง
เมย่าไม่อยู่กับเก้ง
แค่ก็ยุให้น้องนะ สิ่งดีๆเราต้องยุ
ฉันเตือนแล้ว
ถ้าน้องโดนเกย์ทำร้ายสิ่งที่พี่สาวคนนี้จะทำคือ
ด่าซ้ำด่าซ้ำ พอเตือนแล้ว
พี่เอิร์กวันนี้พี่เอิร์กอยากกินอะไร
คือหิวมากคือมานี่คือต้องได้กินอะไรเวอร์แน่นอนคือ
ขอทักอะไรอย่างหนึ่งก่อนได้ไหม
ทั้งอะไร
วันนี้ดูแบบเซ็กซี่ขึ้นด้วยอะไรด้วย
เฮ้ยคิดไปเองป้า
แบบมันดูแบบฮวงจุ้ยดีอะไรดีทำอะไรมา
คือจริงไม่ได้ทำอะไรดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ไปฉีดฟิลเลอร์ปากมาสิ
หา
แบบจุบๆปะ
ให้กูไปทางบ้านดู แบบตัวแม่เหรอ
ตัวแม่ก็ต้องฉีดไปอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ เสียใจอ่ะเฮ้ยเมย่ามาแล้ว
ว้าวพี่เอิร์กมา
เมย่ามีอะไรพี่เอิร์กกินวันนี้
โอ้วันนี้พี่เอิร์กมาหนูดีใจมากหนูจัดหนักเต็มเอามาให้แบบจุกจุก
อร่อยปะ
อร่อยพี่เอิร์กชอบแน่นอนกุ้งดองแซลมอนดองหอยดองปลาหมึกดองจุกจุก
กินไม่ได้
ทำไมไม่ได้ล่ะ
ไปฉีดปากมาไง
ไม่ไม่ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีเลยอ่ะพี่เอิร์ก
จะพูดเรื่องความภูมิใจกับคนที่ติดเพชรติดขนตาใส่วิก
แต่อย่างน้อยก็คือหนูก็เสริมเติมแต่งหนูก็ไม่ได้เอาอะไรเข้าไป
นี่ก็ไม่ได้เอาอะไรเข้าไป
ฟิลเลอร์ไงเห็นไหมปากวาว
นี่จ้า
เนี่ย นี่ค่ะกุ้งดองแซลมอนแบบฉ่ำๆจุกๆหอยโฮตาเตะ
นี่
อุ้ยนี่ปลาอะไรเนี่ย
ฮาจิมะฮาจิมะฮาจิมะ
ไม่ใช่
ทำมาจี อาจิมาคืออะไรหรอ
ปลาอะไรอ่ะปลาอะไรเนี่ย
ฮามาจิมะ ปลาอะไรนะ
ปลาอะไรฮาวาจิ
ทำมาจี
ฮามาจิเออพี่เอิร์กแหม
เออ อันนี้อะไรอ่ะ
แล้วอันนี้ก็คือปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาหมึก
ไม่พอ
มา อะไรอ่ะ
เป็นกระปุกเผื่อเอากลับบ้าน
โอ้ย
เฮ้ยใจดีมาก
แต่กินไม่ได้ไง
หนูอยากให้พี่เอิร์กกินอ่ะมันเสียใจนะเว้ยเอองั้นเก็บไว้อาทิตย์หนึ่งพี่เอิร์กหายแล้วก็ค่อยกินก็ได้
เออเออเออได้เอากลับบ้านเอากลับบ้าน
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำ
อุ้ยน้ำจิ้มอะไรอ่
อุ้ยน้ำจิ้มน้ำแจ่
จิ้ม
ะ
ว
อืมสองแบบเลยนะ
ของอะไรอ่ะเมย่าขอดูหน่อย
โคเรียดอง
สุดปังมากเจ้านี้ฉันเคยกินและเลิศ
ฉันก็เคยไง
เป็นตำนานวันนี้เราก็มานั่งกินกันเพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยคิดถึงรายการกินไปเทยหลังของพวกเราพี่เอิร์กเขาเถิบมา
เออ อ่ะมา
ไม่ให้พี่เอิร์กนั่งกลางเลยเพราะว่าวันนี้พี่เอิร์กกินไม่ได้หาว่าพี่เอิร์กกินไม่ได้แอบแอบหรือเปล่ากินไม่ได้
เออ
อืม
จริงๆ
อืมได้
อันนี้มีอันนี้ให้ มีแคบหมูแคบหมูกินได้
กินแคบหมู แคบหมูกินได้แต่ว่าแค่นี้
อืมไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวเราจะกินยั่วพี่เอิร์กคือว่าเป็นช่วง diet แล้วกันพี่เอิร์ก
ก็ได้อืมเอาเลยได้เต็มที่
ค่ะพี่เมย์
เฮ้ยน้ำลายแตกอ่ะ
อืม
นี่เดี๋ยวให้พี่พีทดูก่อนพี่พีทนี่ก็จะแบบมายั่วตามสไตล์แบบเมียหรั่งของเรานี่เห็นไหมจิ้มสุดเซ็กซี่ของเรา
หิวอ่ะ คือนี่ขอบอกก่อนนี่เคยกินแล้วมันจะแบบหวานกุ้งฉ่ำแต่ซอสมันจะคือมันจะลงตัว
อ่ะ
เนี่ยน่ากินมาก
นี่จำได้เลย แต่คือจริงๆแล้วอะคือกินเยอะๆมันปังนะ
เออ
ของดองของอะไรมันไม่ได้หาง่ายๆอะ
ใช่ไงก็เลยตั้งใจที่จะสั่งมาให้พี่โอแต่พี่โอกินไม่ได้มันเสียดายมากๆเออ
อืม แต่จริงๆอะนั่งคุยกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยกิน
เออฉันว่าฉันก็จะไม่กินละ
เออ
เอาพูดตรงๆ
<laughs> อ่ะกินกินกินอุ้ยแกอุ้ย
แล้วกุ้งตัวเบ้งสุดๆพี่
อืม
จริง
เอิร์ก
เฮ้ย
อุ้ย
อืม เนื้อกุ้งหวานเนื้อกุ้งเด้ง
อืม
เออ
ใช่ใช่
ดี สุด
อ่ะต่อมาเราทานนี้ดีกว่า
แซลมอน
แม่ย่าน่าจะชอบจีวรพระ
ๆอืม
นี่นี่จิ้มให้ดู นี่ค่ะ
อืม
ให้ดูแซลมอน
อืม
เนี่ยความเก๋คืออะไรรู้ป่ะเรากินกี่ครั้งอะก็คือคุณภาพก็ยังเหมือนเดิม
คุณภาพ เพราะว่าเขาเป็นเกรดเดียวกับซาซิมิแม่เอาไปแล้วใช่ไหมเธอ
หอยโอตาเตะนะคะ หอยตัวใหญ่มาก
อืม
อืม
นี่นะคะเราจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
มันหอยยักษ์
เชื่อป้าคลิปนี้เป็นคลิปที่น่าสงสารเออจริงๆเพราะว่าไม่รู้ไปฉีดปากมันทำไมทั้งๆที่รู้ว่าเดี๋ยวจะได้กินอะไรเงี้ย
จริงๆเนี่ยอยากกินปลาฮามาจิมากแต่กินไม่ได้
ชื่อปลาอะไรนะเมีย
ฮามา
ฮามาจิมะ
เออ
เออ
ตั้งชื่อให้เพิ่ม
ฮามาจิมะ
ฮามาจิมะสักคำไหมพี่เอิร์ก
กินไม่ได
ไม่เป็นไรปากก็ไม่ทาอันนี้เอาเบตาดีนเอา
้ อุ้ย เผ็ดแน่เลยอ่ะ
พี่เอิร์กดูน้ำมันแบบ
เฮ้ยเขาซดน้ำแรงมากเลยอ่ะ
เผ็ดอ่ะ
อืม
แม่นะแล้วเอิร์กชะเง้อเกินไปละ
อืม
มันเด้งในปากหนูอะพี่พี่เอิร์กนึกถึงหนูไม่มีฟันอะ
อุ้ย
แล้วมันไม่กระทบอะไรเลยมันกระทบแค่เหงือกหนูอะมัน
อืม
เออ
อืม
เด้ง
หนูเคยมีความรู้สึกว่าว่าตอนที่หนูเคี้ยวแซลมอนอ่ะ
อืม
เหมือนหนูกำลังเคี้ยวเหงือกตัวเอง
มันนิ่ม
อันนี้อยากสงสัย
เหงือกมันด้านไปละ
มันชิน
มันทินไปละลองพูดแบบนี้อันนี้เป็นปลาหมึกนะคะพี่หมิง
อืม
อืม
เออ นี่ว่าปลาหมึกต้องให้พี่มิกกินแล้วแหละ
อืมเดี๋ยวไปตักก่อน
อืมเด้งแน่เลยมันกรึบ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 อะมันดูเหมือนจะกรึบอะ
อืมปลาหมึกกรุบมาก
อืม
อืม
แม่พอมันดองกรุบมันจะเหมือนนี้ feel นี้เหมือนไปกินปลาหมึกรสที่ตกหมึกเลย
อ๋
นะเป็น texture
อืม
อ
แบบนี้
อ๋อ
อันนี้ก็คือเขาบอกว่าส่งตรงจากอันดามัน
อร่อยไหมต้องบอกว่านี่เป็นการกินครั้งแรกของน้องมะย่านะ
อืมคือหนู
ใช่ที่นางกิน
คือ
รู้สึก
โคเรียดองนะ
อืม
รู้สึกอะไรหรือปะ กินลูกตาล
แต่ละอย่างอ่ะเมื่อกี้ก็กินลูกกระท้อนนี่ก็กินลูกตาลเชื่อม
คือทำไมเขาคือรู้เลยว่าเป็นคนชอบกินแบบของดองของอะไรแบบเนี้ย
อื ม
พี่โอ๊คอันเนี้ยมันอร่อยมากแล้วหนูอะอยากสั่งไปให้ที่บ้านเลยอ่ะแม่
อยากให้แม่กินของเวอร์แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ก็สั่งสิคะเพราะว่าอันเนี้ยสโลแกนเขามีหนึ่งนั้นคืออร่อยทั่วไทยอยู่ที่ไหนก็เสิร์ฟก็คือเสิร์ฟหมดนะแม่
เออดี
แล้วเขาส่งเป็นแบบอันนี้ใช่ไหมล่ะ
ฟรีช
กลับไปบ้านก็คือละลายน้ำแข็งได้อันนี้พูดจากใจจริงนะน้องสาวฉันชอบซื้อไปกินที่บ้านบ่อยมากแกรู้สึกไงบ้างที่วันนี้แกมานั่งเฉยไม่ได้กิน
อืม อืมจริง ก็รู้สึกแบบแปลกใหม่เพราะกลิ่นมันคือกลิ่นที่คุ้นเคยมันหอมกลิ่นน้ำจิ้มกลิ่นอะไรเงี้ยแล้วเรารู้ว่ารสชาติเป็นยังไงไง
อืม
ถอยใจแรงมาก
แต่ว่าเราก็กินไม่ได้
ถุงปิว
แต่ไม่เป็นไรเก็บไว้ให้พี่เอิร์กได้อันเนี้ยเก็บไว้ให้ได้ให้ปากมันหายก่อนเนาะ
เออเก็บไว้เก็บไว้
อืม
คือจะบอกว่าเรากินกันมาเยอะ แต่ที่สั่งซ้ำอ่ะก็มีแค่ไม่กี่ร้านหรอก
อันจริงนะถ้าใครดูช่องเราอ่ะถ้าสั่งซ้ำอ่ะคือมีไม่กี่ร้าน
อืม ใช่ ถ้าปากไม่เจ็บอ่ะ ทุกคลิปที่กินอะไรแบบเนี้ยนี่จะกินหมดตลอด แต่อันเนี้ยกินไม่ได้
เข้าใจเข้าใจพี่เอิร์กคนเรามันอยากสวย
แต่งานก็ต้องทำ
เออ โอ้ยหิว
ไม่ยากกินเผื่อพี่เอิร์กหน่อย
นี่นะ อืม
อืม
แกฉันอยากกินบ้างเมื่อกี้ไม่ย่าอร่อยไหม
อร่อยมาก
กินทีเดียวสองตัวเลยอ่ะ
นี่เห็นกินไอโอตาเตะบ่อยมาก
ใช่ ค่ะ
รู้ไหมว่าทำไมถึงชอบ
ทำไม
เพราะเขานำเข้าจากฮอกไกโด
ถ้าถึงนะ
ใช่ เกรดเดียวกับซาซิมิ
ลด
จะบอกว่าหนึ่งกระปุกเนี่ยได้เยอะมากนะ ได้เก้าถึงสิบสี่ชิ้น
ลด
เพราะถ้าไปกินที่ร้านอ่ะ
เออ
สามถึงห้าชิ้น
สามถึงห้าชิ้นก็สามร้อยแล้ว
แต่อันเนี้ยสามร้อยกว่าบาทเอง
สิบสี่ชิ้น
สิบสี่ชิ้นน่ะ
แล้วดูนะว่าชิ้นหนา ชิ้นหนาแบบเท่ากันหมด
ชิ้นหนา หนามาก
ใช่หนาเท่ากันหมด นี่กระปุกเขาจะมาแบบนี้เลยสิบสี่
อืม
สิบถึงสิบสี่ชิ้น
อืม
สามร้อยกว่าบาทไม่ยากเอ่ย
แม่อร่อยหนูขอแกะอีกกระป๋อง
ได
ได้เลยเต็
ได้ไหม
้
มที่ไหมอ่ะ
พี่สาวก็คือกินแทนพี่เอิร์กไง
อุ้ย
เฮ้ย เปิดกันด้านนี้เหรอ
อืม
มันก็
เฮ้ย
อุ้ยเนี่ยต้องให้เขาตรงเนี้ย ความงามความพลิกอะไรของเขาอ่ะ
ใช่
แพ็กเกจเขาหรูนะ
ใช่แพ็กเกจมันเวอร์
สุดๆแล้วน้ำเขาอร่อยมาก
มาแล้ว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 
ให้ทุกคนดูดิคลักคนคลักคนคลัก
โอ้ย
เฮ้ย
เห็นไหมล่ะมิย่าแพ็กเกจเขาเวอร์ไหม
อืม เวอร์สุด
ก็นี่ไง โคเรียดอง
ดูหรูดูแพง
ไม่เหมือนใครแล้วเข้าถึงง่ายราคาแบบเข้าถึงได้
ๆสุด
นี่พี่ถามนิดนึงเคยกินฮามาจิปะ
เออ
ไม่เคยเลย
ฮามาจิส่วนมากเขาจะเสิร์ฟแต่ในโอมากาเสะ
โอ้
แล้วร้านโคเรียดองอ่ะ เขาใช้พรีเมียมฮามาจิซึ่งเกรดเดียวกับโอมากาเสะ
สุดๆพี่สาวเพราะหนูเป็นคนไม่ไม่เคยกินโอมากาเสะไงหนูก็เลยไม่รู้
ใช่
อ่าต้องลอง
ก็ไปให้แต่ให้แต่เก้งให้ตังแต่เก้งแต่นั่งกินข้าวเหนียวน้ำปลารู้เคยเห็น
อืม เอากินไป
โอ้ก็เลยแบบว่าแต่ว่าโคเรียดองก็คือแบบว่าทำอันเนี้ยดองซีอิ๊วมาให้เรากิน
อืม
อืม
โดยที่เราไม่ต้องไปกินโอมากาเสะก็ได้
ใช่
อ่ะเอางี้ดีกว่าไม่ยากชิมๆไปอยากให้พี่เอิร์ธไหนๆก็มาเราไม่ได้กินละช่วยเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้บอกบาง
อืม
ให้กับหลายๆคนที่ยังงมงายกับความลับที่รู้ทั้งรู้ว่าเขาหลอกอย่างเช่นกระเทยที่ไปชอบเกย์เอ้ยชอบเกย์อย่างเงี้ย
อืม
แล้วเกย์อ่ะมันเห็นว่าเราตลกมันก็เลยเล่นด้วยพูดเลย
คือ เบาๆนะ
<laughs> พูดพูด
คือจะบอกอย่างนี้ เกย์ที่เขาคบกับเธออ่ะ มันมีจริงนะ
อืม อืมมันมีอยู่จริงก็มีอ่ะ
แต่มันไม่ได้มีเยอะแต่มันก็ยังมีอีกเกย์ที่มันชอบแบบอุ้ยพี่เป็นไอดอล
เออ เออเห็นเราเป็นไอดอล
อยากอยู่ใกล้ๆอยากเป็นเพื่อนด้วย
อืม
แต่เขาไม่ได้อยากเป็นแฟน
อืมอันนี้ก็ต้องเตือนสติ
อันนี้พี่ผ่านมาก่อนเสร็จมาเยอะ
เออทำไมเหตุผลของเราทำไมเราชอบเกย์อ่ะมีน้องๆหลายคนดูในนี้ชอบเกย์
อืมทำไมถึงชอบ
คือเกย์สะอาดแล้วเกย์คือรู้สึกว่าเวลาเราทำโน่นทำนี่ทำอะไรอ่ะเขารู้สึกว่าเขาเป็นเป็นหัวให้เราได้
อืม
อ่า
เออ คือมันมัน taste เดียวกับเรา
เออเขาบอกว่าเอออันนี้สวยจังทำแบบนี้สิพอเราทำปุ๊บดี
เออ
ชอบอะชอบ
เหมาะกับเราเราชอบ
จ้างเขาสิ จ้างเขาสิ
จ้างเขาสิ
แล้วเป็นผู้จัดการส่วนตัว
เขามาเขามาในเรื่องของ business หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
ใช่
ก็แสดงว่าความรักก็คือไม่มีส่วนเลย
เออ
ฟังนะที่หนูไปเรียนมากับครูเอลี่อ่ะ
เออ
คือทุกวันนี้ครูก็ยังไม่มีผัวเลย
แต่ครูอ่ะเขาพยายามตอกย้ำตอกย้ำมั่นใจว่าเราอ่ะควรที่จะยึดมั่นถ้าเรายึดมั่นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอ่ะเต็มร้อยไปเลยให้เต็มที่
อืม
เออ
แต่พี่มีวิธีที่ทำให้หนูเป็นแฟนกับเก้งได้
เออ
ทำยังไง
หนูก็เป็นเก้งสิ
ฮะ
ก็เป็นเก้งไปเลย
หนูเป็นไม่ได้หนูผมยาว
เรายังรักเก้งได้เลย
ไม่แต่เรา
เดี๋ยวหนูผมยาวตอนไหน เดี๋ยวก่อนนะเพิ่งนึกออก
ความรู้สึกช้ามาก
เดี๋ยวผมยาว
หนูเป็นผมยาว
เออ
แล้วหนูผมยาว
อันเนี้ยอ่ะเป็นเกงได้เลยหนึ่งสองสาม
เนี่ย
เนี่ยเขาเป็นเกงแล้ว
แต่พี่มองหนูว่าหนูเป็นไอ้นี่นะนางแบบ
เออ
หนูเนี่ยหนูหนูเอาหนูก็ยังสงสัยตัวเองว่าหนูหนูอยู่ในประเภทผมยาวปะ
ผมยาว
ด้วย inner
มีมีนมผมยาวด้วย inner หรือด้วยอะไรต่างๆ
เอ อด้วย inner คือหนูเนี่ยมันก็ category แบบสาวประเภท
เออสาวประเภท
เออแล้ว
เออคือผมมันไม่ได้มาวัดว่าเราเป็นสาวประเภทไหม inner หนูมันยิ่งกว่าสาวประเภทอีก
หนูก็เลยว่า
จะชอบเก้งได้ไหม
จะชอบเก้งได้ไหม
คือพี่แนะนำอย่างนี้
อ่ะบอกน้องๆน้องๆหน้าที่ของเราตอนนี้
ทำงาน ทำงานให้ประสบความสำเร็จมีเงินเยอะๆแล้วเราก็จ้างเก้งมาเป็นผู้จัดการส่วนตัว
อืม
มันก็ไม่ใช่ความรักละสิ
อ้าวแต่มันเหมือนมันคล้ายสุดแล้วเท่าที่ทำได้
บทบาทของเกย์ที่อยู่ใกล้กระเท่ยแล้วก็เธอคิดไปเองว่านี่ความความรักหรือเปล่า
ใช มันคล้ายสุดแล้ว ใช่
บางทีเขาดูเหมือนใส่ใจว่าแบบคุณเมย่าชอบกินชาเย็นซื้อให้หรือแบบแนะนำให้อันเนี้ยผู้จัดการก็ต้องทำได้
เออ เออ ใช่ผู้จัดการทำได้ฉะนั้นอันนี้แหละที่ใกล้เคียงที่สุดที่เราจะพอมีความรู้สึกกับเขาได้แต่ต้องจ่ายเงินเดือนเขานะ
มันก็มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องอีกอ่ะ
ใช่
อ่ะ
ก็ต้องสู้ๆกันต่อไปแหละ
ถ้าหนูอยากมีความสุขวันนี้นะพี่แนะนำว่าสั่งโคเรียงดองไปให้คนที่หนูรักเผื่อเกย์ที่หนูชอบอยู่เนี่ยจะหันมาสนใจหนูบ้าง
อืม
ด้วยโคเรียดองเนี่ยนะ
พอมันอร่อยใช่ไหมเกมก็จะอยากกินอีกแต่มันอยากกินฟรีมันก็ก็ลอกก็ติดกับเรา
อ่า เออ
ไม่ยากสวยจังหิวข้าวอะไรเงี้ย
นี่ฉันเชื่อว่าคนดูอยากกินตามเราทุกอันก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเราลงอะไรก็ซื้อตามแล้วก็แท็กมาใน
ใช่อืม
ไอ จี นะเราจะพยายามรีให้มากที่สุด
อืม
แล้วถ้าใครอยากกินเหมือนเราสามารถไปสั่งซื้อได้ที่
เออ
Facebook โคเรียดองไทยแลนด์หรือว่าจะเป็น IG โคเรียดองไทยแลนด์แต่ถ้าเป็น
เออ เออ
Line แอดจะเป็น แอท โคเรียดองที่สำคัญตอนนี้นะถ้าใครอยากสั่งตอนนี้เขามีโปรโมชั่นฉลองครบรอบหนึ่งปี
เออ
จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
ใครที่กำลังดูคลิปเราอยู่ตอนนี้
เอามา เออ
ชอบเรา
ห้า
อยากจะกินโคเรียดอง
ห้า
อืม
วันนี้พวกเรามีแจกแม่
อู้
ใครที่ดูอยู่ใน Facebook นะคะเพียงกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์เข้ามานะคะ
ใช่คอมเมนต์ว่าเออ
บอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากอีสมาอวย
อืม
โคเรียดองของเรานะคะถ้าใครเม้นถูกใจเราแจกไปเลยสิบคนสิบรางวัลเออ
ถูกใจ สิบรางวัลเมนให้ได้ทำยังไงก็ได้ให้ให้ได้ไปกิน
เมย่าแชร์แล้วเม้นเลยบอกว่า
ใช่
เกย์ที่หนูชอบชอบกินของดองมากถ้าพี่ให้หนูปุ๊บนี่คือก้าวแรกของความรักของหนูอย่างเงี้ยเออได้
ใช่ ความรักใช่ ถ้าพี่พี่ให้มันยาก
เออพี่พี่ให้
เออ
เจอกันเก้งรอกินได้เลยเก้ง
อ่ะยังไงวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยคลิปหน้าถ้าใครอยากให้กินอะไรบอกเราเพราะว่าพี่เอิร์ธจะได้กินได้ด้วย
ใช่
เออ
สงสารชีมากวันนี้ energy ไม่ค่อยมีเพราะว่าหิวจริงแล้วก็ไม่ได้กินจริงเดี๋ยวต้องไปสั่งอะไรให้นางกินเพิ่มก่อนยังไงวันนี้พวกเราต้องลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายฟิลเลอร์ให้มันเบาๆหน่อยมันทำงานไม่ได้
เออ